เมื่อวานนี้ที่จังหวัดตากเกิดเหตุวุ่นๆขึ้นนะครับนักเรียนกว่า หกสิบ คนเลยปวดท้องครับนะปวดปวดท้องท้องเสียต้องพากันไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกันยกใหญ่เลยตอนแรกก็เข้าใจว่าน่าจะมาจากอาหารกลางวันที่โรงเรียนแต่จากการตรวจสอบไม่ใช่นะครับนี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านรวมไทยช่วยกันปฐมพยาบาลน้องๆนักเรียนโรงเรียนรวมไทยพัฒนาที่สี่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากครับมากันหกสิบคนนะคุณผู้ชมปวดท้องบางคนดิ้นทุรนทุรายเลยนะครับและพบว่านักเรียนที่มีอาการรุนแรงเนี่ยมากถึงสิบเก้าคนที่ต้องส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลพบพระที่ห่างจากหมู่บ้านเนี่ยประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรครับพอไปถึงโรงพยาบาลทีมแพทย์ก็รีบรักษาเลยครับแพทย์บอกว่าเด็กทั้งสิบเก้าคนเนี่ยป่วยเป็นอาหารเป็นพิษทำให้มีเด็กนักเรียนเจ็ดคนที่ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่ออีกสิบสองคนอาการดีขึ้นรับยากลับบ้านได้
ค่ะ
ผู้ปกครองคาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากอาหารเป็นพิษก็คืออาหารกลางวันที่โรงเรียนนั่นแหละครับ
อืมค่ะเช้านี้นักข่าวของเราก็พยายามจะไปสอบถามผู้บริหารของโรงเรียนนะคะว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรกันแน่ซึ่งทางผอ.เนี่ยก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมีเด็กป่วยแค่เจ็ดคนเท่านั้นที่มีอาการอาหารเป็นพิษรุนแรงตอนนี้ก็เหลือเด็กรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลห้าคนค่ะ
สาเหตุเนี่ยไม่ได้มาจากอาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับบอกว่ามาจากเด็กไปกินเห็ดป่านะแล้วเอาทำไมเด็กมากันเยอะเลยแบบนี้ ห้าสิบหกสิบ คนนะครับคือเด็กมาหาหมอที่อนามัยแล้วกันโรงพยาบาลสุขภาพตำบลนะครับมาอนามัยแถวๆนั้นในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนนะแล้วก็เด็กก็แห่มาที่อนามัยเนี่ยหกสิบสี่คนครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าเกิดนักเรียนคนไหนมีอาการให้มาตรวจเลยผู้ปกครองก็เลยพาลูกหลานตัวเองแห่มาตรวจก็เลยเกิดเป็นภาพความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับแล้ววันนี้ก็มีการเปิดการเรียนการสอนตามปกติส่วนนักเรียนที่ป่วยที่ผอ.บอกว่าป่วยแค่เจ็ดคนเนี่ยนะครับนะตอนนี้ทางผู้บริหารและก็คณะครูก็จะติดตามดูอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ